สวัสดีทุกท่านครับที่อยู่ในไลฟ์ Facebook ของ 300 Garagelife Showroom นะครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์300 นะครับรับหน้าที่ในการไลฟ์ Facebook เหมือนเดิมครับหลายๆคนคงจำได้นะครับว่าผมพูดเลยว่าวันนี้ผมจะไลฟ์รถสัตว์ประหลาดกับรถซุปเปอร์คาร์และเอารถหายากใครที่ดูอยู่นะครับก่อนอื่นกด like and share เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกด like and share เป็นกำลังใจให้กับน้องคนนี้ด้วยใครที่ดูอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับง่ายๆนิดเดียวนะครับแค่เข้าไปที่เพจ300 Garagelife หรือที่คุณดูอยู่นี่นะครับ125 ท่านนะครับกดแชร์ไปนะครับนี่กดแชร์ตามนี้ปั้งแค่นี้ครับการกดแชร์ไม่ใช่เรื่องยากหรือกดแชร์กรุ๊ปก็ตามนี้ครับสามารถแชร์กรุ๊ปได้เลย สามารถแชร์กรุ๊ปผมยกตัวอย่างกรุ๊ปแชมป์กรุ๊ป300 Garage ปั้งนี่ครับเรียบร้อยครับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะครับ FC จากสตูลเด็กใต้ FC ครับ FC สุราษฎร์ครับผม FC ทุกคนนะครับนะโมพุทธายะ FC 300 กดไลค์ให้ครับหล่อไม่เกรงใจสวัสดีหนูหญิงสวัสดีสุวิชานะครับหล่อไม่เกรงใจใครขอบคุณนะครับสวัสดีคุณทิใหม่นะครับสวัสดีคุณมาร์คสวัสดีคุณช็อปโซ นะครับคุณเอมสวัสดีคุณฟรีดอมนะครับ154 ท่านกดแชร์คนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องคนนี้หน่อยแล้วกันครับวันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ติดต่อผมทั้งวันผมหายไปเลยเพราะว่าสุขภาพตอนนี้หนักมากไม่ได้นอนเลยทำงานหลายหลายอย่างนะครับก็สู้กันต่อไปกับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับทั้งหมด164ท่านก็ใครที่ติดตามอยู่นะครับวันนี้หัวข้อกับรถผมว่ารถประหลาดแบบนี้รถซุปเปอร์คาร์แบบนี้และรถ rare item แบบนี้ จะขายได้ยังไงวะเป็นคำถามที่หลายๆคนนะครับชอบคิดกันว่าไอ้รถแบบนี้มึงจะขายใครไอ้รถแบบนี้ใครจะซื้อไอ้รถแบบนี้ราคามันบ้าบอไปแล้วแต่ถ้าคุณเข้าใจคุณจะรู้แล้วว่ามันไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ทั้งหมด184ท่านนะครับ184ท่านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยสวัสดีคุณวิทยวัฒน์นะครับบัวแก้วสวัสดีครับพี่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะครับ FC 300 จาก จันทบุรีนะครับเอกขั้นเทพครับทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วใครกดแชร์กด1ให้หน่อยใครเป็นแฟนคลับ300นะครับ #FC 300ให้หน่อยละกัน นะครับ FC 300 ให้หน่อยแล้วกันคุณธนชัย FC 300 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะถึง 200 เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ทีมงานรถสีเหลืองรถอะไรนั่นแน่ สิ่งที่คุณอยากจะรู้เดี๋ยวเราจะบอกครับ แค่คุณกดแชร์มันออกไปนะครับ คุณแค่กดแชร์คลิปนี้ออกไป มีหลายคนหลายคนที่ไม่รู้จักไอ้รถแบบนี้ครับ Mitjet 2ไม่มีใครรู้จักครับ อย่างที่ 2 ครับ รถ Maserati นะครับหรือ Maserati 3002 GT คันนี้ บางคนก็ไม่รู้จักนะครับ หรือ Nissan Silvia S14 คนก็นึกคิดว่าเอ้ยมันคือ 200 SX แต่ไม่ใช่ครับ ความหายากและ rare item ของมันเนี่ย บอกเลยว่ามันหายากมากในตอนนี้สำหรับใครที่เล่นรถเป็นจะรู้ดีครับ ฝากกดแชร์ออกไปหน่อยแล้วกันครับ รอชม Maserati กับ S14 นะครับ รอชม Maserati กับ S14 rare item ทั้ง 3 คันนะครับ ไม่มีเต็นท์ไหนบ้าบอคอแตกแบบนี้ครับ ที่เอารถบ้าๆบอๆแบบนี้มาขาย เพราะว่าเราขายรถด้วยความรู้สึกครับ ขายรถจากความชอบตัวเอง ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้นะครับ ความเป็นตัวเองเนี่ยหายไปเยอะมาก เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเรียกร้องให้ผมทำรถตลาด ผมจัดให้รถตลาด และผมทำ step เดียวกับรถที่เป็น unique แบบผมแบบนี้ครับ รถที่มีความต้องการแบบส่วนตัวไม่ใช่ว่าอิงใครอิงกูหมดนะครับ รถที่เราเคยขายแต่ก่อนนี้ 300 Garagelife คือโชว์รูมที่อิงกูอย่างเดียว ไม่เคยอิงใคร อิงแต่ความรู้สึกและความน่าจะเป็นที่เราชอบเท่านั้น เราต้องการดึงดูดลูกค้าที่เป็นทางเดียวกัน way เดียวกัน เข้ามาอยู่ด้วยกันครับ มา 291 ท่านกำลังใจไปที่ 300 นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ คุณเอกพงศ์คุณวรพลนะครับ คุณชิลิตนะครับ คุณเกียงไกรคุณชยากร คุณฟรีดอมFC สุราษฎร์ครับพี่โซวักนะครับ แชร์แล้ว 1 ถ้วยรางวัล SS Trophy ขอบคุณนะครับ สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ เรื่องยูทูบเบอร์นะครับ สรุปเรื่องพระก็ดูแลน้องตลอดนะครับ ขอบคุณพี่แหม่มมากนะครับ สวัสดีคุณกิติศักดิ์นะครับ ใครกดแชร์แล้วกด1ให้ผมหน่อย ใครกดแชร์แล้วกด 1 ให้ผมหน่อยแล้วกัน มาเราขอไว้ที่ 200 วันนี้เกินคาดมาที่ 350 กว่าท่านแล้วมาเราเริ่มจากคันแรกนะครับ เขาเรียกว่า Daihatsu Midget 2 นะครับ Midget 1 เนี่ยจะเป็น Daihatsu ตัวแรกนะครับ จะเกิดประมาณ 1,950 กว่า 1,960 กว่า อันนี้ไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเกี้คือผมก่อนมาดูเนี่ย ผมก็กลับย้อนไปดูประวัติอันเก่าด้วย ซึ่งมันก็ไม่มีข้อมูลอะไรมาก มันเป็นรถที่นอกสายตาของคนทั่วโลกนะครับ แต่ณวันนี้มันคือรถที่เป็น rare item นะครับเขาเรียกว่า Daihatsu Midget นี่ครับ Midget 2 นะครับทำไมมันถึง Midget 2 รู้ไหมครับ เพราะตัวแรกมันออกมาเหมือนรถตุ๊กๆอ่ะ แล้วประสบความสำเร็จมาก เป็นรถที่ตอนนี้หายากยิ่งกว่าทองคำอีก พอมันเป็นรุ่น 2 ในปี 1996 ครับ ทางบริษัทไดฮัตสุได้ผลิตออกมา มี2 generation ด้วยกันคือ two door two seat กับ one seat one seat จะเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ 660 ซีซี ซึ่ง ตัว main body จะใกล้เคียงกันครับ เบาะเนี่ยจะเสริมออกมานิดเดียวแต่เบาะมันก็จะชิดนั่งเบียดกันนั่งกันไม่ได้หรอก ผมบอกตรง 2 คนนั่งกันไม่ได้หรอก แต่คันนี้นะครับ คันนี้คือ Mrs 2 One Seat นะครับ One Seat หมายความว่า 1 ที่นั่งเกียร์ธรรมดาครับ คุณคิดง่ายๆ รถเกียร์ธรรมดายังขับส้นตีนขนาดนี้เลย แล้วเกียร์ออโต้จะขับยังไง รถรุ่นนี้ครับ หลาย ๆ คนถามผมว่าเอาไปใช้วิ่งลงมามันไม่ได้หรอก มันไว้ขับเล่น ขับหล่อ ขับออกงาน ขับโชว์ มันคือเฟอร์นิเจอร์ดี ๆ ของคนมีตังค์หนึ่งคนครับ วันนี้คุณซื้อรถคันนี้ ราคาสมัยก่อนคันละ 200,000 ตอนนี้คันละ 300,000 500,000 ก็มีแล้วแต่สภาพ แต่วันนี้ผมจะขายเพียง 399,000 บาท อยากได้ราคาไหนโทรมาดินะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ แต่ราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนบบ9นะครับ ซึ่งผมขายแยกไปแล้ว 300,000นะครับ ผมขายแยกไปเรียบร้อยแล้วบบ9แต่ถ้าอยากได้บบ8ผมมีบบ8ให้ใส่นะครับ เพิ่มอีก 250,000เพิ่มอีก 250,000คุณจะได้บบ8ไปอีกป้ายหนึ่ง หรือซื้อรวม 599,000 บาท พร้อมเลขทะเบียนบบ8ไปด้วยนะครับ รถคันนี้ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่สีเดิมครับ รถเปลี่ยนสีใหม่ทั้งคันเป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็การติดสติ๊กเกอร์ Midget 2อะไรพวกนี้ครบหมดนะครับ เครื่อง 660 ซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆ เชื่อไหมครับ ผมเติมน้ำมันมาจะครึ่งเดือนแล้ว น้ำมันยังไม่หมดเลย เพราะไม่ได้ขับไปไหน ประหยัดป่ะ ประหยัดน้ำมันป่ะ เฮ้ย ตลกกับกูหน่อยดิ ช่างกล้องตลกกับกูหน่อย ไม่มุกนี้ไม่ขำเลยเหรอ ไม่ขำเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยเราประหยัดน้ำมันไง นี่ขับอะซื้อมาเดือนแล้วจะเดือนแล้ว ยังไม่ได้ขับไปไหนเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้นะครับ ขับเนี่ย เหมือนคุณกำลังเต้นในเนี่ย เจนค่ะ หนูชื่อเจนมาอย่างนี้เลยนะเว้ย เพราะว่ามันจะเด้งๆหน่อย ผมต้องบอกข้อเสียให้ฟังว่าการที่คุณจะซื้อรถหนึ่งคันถ้าคุณไม่รู้เลยคุณจักจะซื้ออย่างเดียว มันก็เป็นปัญหาของผมนะครับ รถคันนี้เนี่ยสามารถทุกของได้อะไรได้หมดนะสวัสดีพี่คุ้งครับ พี่คุ้งเดี๋ยวเที่ยงคืนประมูลพระมาสนับสนุนผมหน่อย เที่ยงคืนมาประมูลพระนะครับ สวัสดีพี่ฮ่องเต้นะครับ สวัสดีคุณธนวัฒน์นะครับ Maserati เอาราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวรอเลยครับ สวัสดีคุณธนุพัฒน์เลิศนี่ครับ อันนี้คือ TNP ครับ ใครรู้จัก TNP บ้าง ใครรู้จัก TNP #TNP ให้ผมหน่อย ใครรู้จัก #FT ใครรู้จัก TNP #TNP ให้ผมหน่อยครับ ผมบอกเลยว่า TNP เป็นไอดอลผมหนึ่งคนแล้วกัน พี่ปอนะครับ คอยตบผม เฮ้ย มึงอย่าออกเลนนะเว้ย มึงอยู่อย่างนี้ แต่ตอนนี้ไม่ยอมตบผมเลยครับ ไม่รู้ไปไหน ไม่รู้หายไปไหนแล้ว แสดงตัวหน่อยครับ พี่ปอ แสดงตัวให้แฟนคลับ 300 Garagelife หน่อยครับ แสดงตัวให้แฟนคลับของ 300 Garagelife รู้ว่าเราเป็นพี่น้องกันพี่นะครับ มาเราลุยกันต่อนะครับ รถคันนี้ผมอยากให้ดูbody สวยสีสวยภายในนะครับ เป็นเบาะหนึ่งที่นั่งเขาเรียกว่า one seat one seat มัน seat นะครับ อ่ะไฟมีไฟไหม ไม่น่ามี เดี๋ยวกูเปิดไฟให้ รถเป็นเกียร์ธรรมดาผมครบนะครับ เลขไมล์90,000 กว่ากิโล หลายๆ คนบอกว่าทำไมไมล์น้อย มึงลองซื้อไปดูว่าปีหนึ่งมึงจะขับเท่าไหร่ นะครับแต่รถ body สวย ทุกอย่างเดิมจากโรงงานแอร์เย็นเพลงไม่เพราะนะครับแอร์เย็นแต่เพลงไม่เพราะถ้าอยากให้เพราะก็ติดใหม่ผมมีที่แนะนำติดให้ได้รอๆเลยเรามาดูด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังเป็นตู้นะครับ เป็นตู้อย่างดี เป็นตู้อย่างดีนะครับเห็นไหมมี FC พี่ปอเยอะแยะเลย นะครับผมสวัสดีพี่ไก่ครับ Impulsive Car นะครับก็ใครที่อยากจะซื้อรถยนต์ที่เป็นรถ สไตล์รถบ้านรถใช้งานติดต่อไปที่พี่จิรายุนะครับหรือ Impulsive Car นะครับเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพหนึ่งคนซื้อรถผมไปหลายคันเหมือนกันครับมาเราลุยกันต่อที่สามารถที่จะขนล้อขนยางขนของได้เยอะ ครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันคันนี้ราคา 399,000 บาทถ้าซื้อพร้อมเลขทะเบียนบบ9ผมให้ 500,000 เฉพาะทะเบียนก็หนักข้อแล้วนะครับ แล้วล้อนะครับคันนี้เป็นล้อวาตานาเบ้หรือล้อกล้วยออกเสียงดีๆนะครับล้อกล้วยนะครับล้อกล้วยนะครับ พี่ไก่เล่นพระไหมครับพี่ไก่ประมูลพระไหมพี่ไก่เดี๋ยวเจอกันเที่ยงคืนประมูลพระที่เพจแชมป์300ครับ FC พี่แชมป์จากจากพิษณุโลก FC ครับเร็วๆนี้ไปจัดแน่ใครที่เป็น FC อยู่แล้วอยากจะมาจัดรถที่300 Garagelife และอยากเจอผมนะครับสามารถ booking ได้เลยนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้ไปไหนครับพี่อยู่โชว์รูมบ่อยนะครับมาครั้งที่2 493 ท่านนะครับกดแชร์ออกไปครับกดแชร์ออกไปว่ามันมีโชว์รูมบ้าๆบอๆแบบนี้ที่มีรถส้นตีนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะรถแปลกๆแบบนี้ที่ไม่น่ามึงจะมีคนซื้อเลยอ่ะ ไม่น่าจะมีคนซื้อเลยแต่ผมบอกเลยครับมันคือทองคำของเหล่า collector นะครับที่ เป็น collector ที่เป็นคนเก็บรถจริงๆ collector เป็นคนเก็บรถจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ Maserati นะครับ 3002 GT รถรุ่นนี้นะครับ ผลิตอยู่ประมาณปี 2000 2001 นะครับถึง 2003 2004 ก่อนเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะครับอันนี้เป็น 3002 GT เป็นคนออกแบบเดียวกับโรงงาน Ferrari เป็นไง สุดไหมกลิ่นอายมาเลยเป็นแบบ Ferrari อ่ะ เป็นสีเหลืองเดิมจากโรงงานพร้อมล้อแม็กการนะครับคาน KAHN ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าอ่านผิดเดี๋ยวดูก่อน ล้อแม็กคานนะครับ ผมบอกก่อนว่าล้อแม็กสเปคตรงรุ่นนะครับคันนี้รถใหม่ราคาดี รอดู love พระขอบคุณนะครับขอบคุณพี่โต้งด้วยขอบคุณพี่โต้งด้วยนะครับแฟดเปิดขอบคุณนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นสีเหลืองเดิมจากโรงงานผมต้องให้ความรู้นิดนึงรถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องแบบ 3.6 นะครับ แป๊บนึงนะ รถคันนี้นะครับเป็นรถออกจากเฟอร์มา 3.2 ไม่ใช่ 3.6 รถออกจากเฟอร์มานะครับซึ่งรถคันนี้เป็นรถศูนย์แท้จากประเทศไทยสีเหลืองเดิมจากโรงงานรถสภาพสวยนะครับไม่มีที่ติรถ body สวย service ครบนะครับใครหลายคนที่ดูอยู่นะครับมันคือรถในความฝันนะครับของหลายๆคนเพราะรถรุ่นนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยใครที่ขับรุ่นนี้คือเหมือนคุณขับเฟอร์รารี่อ่ะเหมือนคุณขับเฟอร์รารี่นะครับเหมือนคุณขับเฟอร์รารี่เลยรถคันนี้เป็นเครื่องแบบ 3,200 ซีซีเมื่อกี้ขออนุญาตที่พูดผิดนะครับเพราะว่าผมจำสลับกับบ็อกเซอร์อะไรนะสลับกับ ตัวพานาเมล่าตอนนี้ในหัวเมื่อกี้เพิ่งคุยพานาเมล่ากับทีมงานว่ามีคนให้หาพานาเมล่านะครับรถคันนี้เป็น 3,200 ซีซี นะครับ 3,200 ซีซีนะครับรถรุ่นนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันจะมี 2 ตัวหลักๆด้วยกันมี 3,200 ซีซีนะครับแล้วก็เป็นเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ก็จะเป็น 4,000 กว่า 4,000 กว่านะครับซึ่งอันนั้นก็จะบอกแล้วว่า 4,300 ซีซีซึ่งมันจะเป็นเครื่องบล็อกใหญ่แล้วก็ใช้งานยากหน่อยกินน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแค่ตัวนี้ก็จะบอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 360 กว่าแรงม้าเขาบอกว่า0ถึง105 วิเท่านั้น 5-6 วิเท่านั้นนะครับคันนี้รถศูนย์มาเซราตินะครับ body สวยเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเลขทะเบียนเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ ไม่ใช่เลขทะเบียนเดิม body สวยจากโรงงานมึนหมดแล้วไม่ได้นอนนะครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตนะครับถ้าพูดผิดอะไรประการใดขอโทษไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามึนนิดนึงมาดูในส่วนของภายในนะครับ interior ภายในมันยังคงมีความกลิ่นอายของอิตาลีอ่ะพวกเฟอร์รารี่รุ่นสมัยเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมีนาฬิกา คือถ้าคุณได้ดูการที่ผมไปรีวิวมาเซราติตอนที่ควอเตอร์พอเต้นะครับรถใหม่กลิ่นอายคำว่ารถใหม่กับรถเก่าเนี่ยยังผสมผสานกันออกมาเป็นรถที่เป็นแสดงความเป็นมาเซราตินะครับผมเปิดราคาที่ 2,390,000 บาทจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 1.5 ล้านนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าแต่ใครที่สนใจเงินสดสามารถโทรมาคุยได้เอารถคันนี้เข้าไปใน คลังเก็บสะสมดีแน่นอนครับราคา2 ล้านกว่าบาทคุณได้จอดไอคอนสยาม ซุปเปอร์คาร์ครับ คุณได้จอดไอคอนสยามซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็รถรุ่นนี้มันคือซุปเปอร์คาร์ตัวจริงนะครับมันคือซุปเปอร์คาร์ตัวจริงนะครับใครที่ดูอยู่มันเป็นรถที่น่าสะสมมากนะครับ FC 300 จากบางนา FC สนามเป้านะครับวันนี้ทันดูไลฟ์สดครั้งแรกตั้งแต่ดูคลิปมา2 ปีคุณกุลวิสิทธิ์คุณกุลวิสิทธิ์ครับถ้าอยากดูเราทันนะครับกดติดตาม See First Page เราด้วยนะครับแล้วกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมเราด้วยนะครับถ้ากดแล้วถ้าคุณกดแล้วแสดงตนให้ผมหน่อยใครที่กด See First Page นี้แล้วบ้างครับกด2ให้ผมหน่อยครับกด2ให้ผมหน่อยรถคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นไม่ได้วิ่งเยอะถึงแสนโลนะครับแล้วก็ maintenance ดีการรุ่นกระจกหล่นเรียบร้อยหมดแล้วรถสภาพสวยพร้อมใช้ใครที่หาใช้รถ1คันเป็นเขาเรียกกันนะเป็นรถที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของคุณในราคา2ล้านกว่าบาทแม่งถูกกว่ามัสแตงอีกคุณคิดง่ายๆรถมัสแตงผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะรถมัสแตงราคายังแตะ3ล้านนะครับแต่ปีมันอาจจะใหม่หน่อยแต่อันนี้ปีเก่า คุณผมบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการหาความแตกต่างต้องการมีความเป็น character ที่ดีกว่าคนอื่นนะครับขับ Maserati ผมบอกเลยว่า ผมต้องบอกนิดนึง Maserati ออกแบบมาทำให้เสียงท่อเดี๋ยวผมเปิดตาร์ทเครื่องเลยดีกว่ากุญแจอยู่ไหมผมอยากสตาร์ทเครื่องให้ฟัง Maserati เนี่ยออกแบบเสียงท่อมา การที่เขาจะออกแบบเสียงท่อ1รุ่นนะครับเขาเนี่ยจะออกแบบเสียงท่อเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเพราะว่าตัว Maserati เนี่ยออกแบบเสียงท่อเพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยดึงดูดผู้หญิง ทำไมหนังเกาหลีนะครับถึงชอบใช้ Maserati นะครับมันเป็นรถ main หลักของประเทศเกาหลีนะครับคนใช้เยอะมากไม่ว่าเป็นกริปปี้คอโตพอเต้นะครับแล้วก็แกนทูริสโมนะครับ หลายคันนะครับที่เกาหลีได้ใช้นะครับก็เป็นรถที่น่าใช้1คันนะครับเดี๋ยวขอกุญแจ S14 ด้วยนะครับมาเรามาดูกันต่อนะครับผมไปเอากุญแจมาเรียบร้อยแล้วหลายๆคนนะครับอ้าวนี่กุญแจเฟอร์รี่ ขอกุญแจ Maserati หน่อยนะครับทีมงาน ไม่มีได้ไงในรถไม่มีพี่
เดี๋ยวผมดูให้
ไม่เตรียมให้ผมเลยพี่เอ๋
มาเตอร์ยังไม่เคยขับ
มาเราไปดูกันต่อนะครับเราให้ insert ไปรอบๆเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ Maserati คันนี้ 3,200 GT วันนี้อาจจะติดขัดนิดน้อยนะครับเพราะว่า วันนี้ผมตื่นนอนทั้งวันเลยไม่สบายด้วยครับไม่ค่อยเสียงหายด้วยใครที่ดูอยู่นะครับฝากกันติดตามด้วยนะครับมากุญแจ14มีไหม
ยังไม่เคย
มา เราไปกันต่อนะครับก็ ผมต้องบอกก่อนว่าใครที่ดูรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์คันแรกมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณนะครับผมว่านะใช้10 ปีก็ไม่ต่ำล้านนะ ตกเฉลี่ยปีละแสนกับรถซุปเปอร์คาร์มันไม่เยอะนะครับก็อ่ะเรามาดูคันต่อไปดีกว่าในเมื่อกุญแจมันไม่อยู่ ทีมงานเอาไว้ไหนไม่รู้ นะครับรถ body สวยผมต้องคุยก่อนรถ body สวยจัดเลยนะครับสภาพดีนะครับ520 กว่าท่านโอ้ยกดแชร์กันหมดแล้ว แชร์ให้แล้วนะครับคุณวุฒิพงศ์เพิ่งดูไลฟ์สดครั้งแรกแต่เคยดู YouTube อยู่กดแชร์ให้ผมนะครับและกดติดตามกด See First กดสั่นกระดิ่งเขาเรียกนะกดแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับเราจะได้พบเจอกันครั้งต่อไปนะครับวันนี้พี่โต้งก็จะมาอุดหนุนมินิคูเปอร์ผมนะครับพี่โต้งจัดเลยไหมครับพี่โต้ง จัดหน่อยได้ไหมพี่กดว่าจัดให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะขายในไลฟ์ Facebook เลยพี่โต้งสนับสนุนผมหน่อย พี่โต้งแล้วบอกจองครับแค่นี้พอสำหรับพี่ไม่ต้องโอนตังค์มัดจำครับแค่พี่พูดว่าจองเท่านั้นถือว่าผมประสบถือว่าพี่กับเราดีลกันลูกค้าประจำแบบพี่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องมาจำครับคำพูดแค่นั้นพอพี่โต้งบอกกูออกดีกว่ายุ้ยกูเสียตังค์อีกแล้วนะครับมา กด2กันเต็มเลยขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณปูพงขับนะครับคุณซาเวทนะครับ มา เรามาลุยกันต่อมีไหมมีกุญแจไหม ไม่มีงั้นเดี๋ยวไว้เราดู คิวหน้าแล้วกันมาต่อไปเป็น Nissan Silvia S14 นะครับ ทางผมละเขาเรียกว่า JDM ผมเนี่ยกรีดเลือดออกมาเป็น JDM เลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบผมเกิดมากับรถแบบนี้ยุค 90 แบบนี้คุณเชื่อไหมครับผมเนี่ยไปยืนเกาะดูผู้ใหญ่หลายๆคนขับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็ขับรถสปอร์ต Supra RX-7 GTO 300 ZX NSX ผมก็มีความฝันครับวันหนึ่งถ้าผมมีโอกาสวันหนึ่งที่ผมมีปัญญาผมจะตามเก็บให้แม่งในทุกรุ่นนะครับตอนนี้ผมกำลังทำอยู่นะครับแต่ตามเก็บหมายความว่าตามครอบครองที่จะได้สัมผัสอยากได้ขับมันนะครับ ก็ตามพยายามตามเก็บตอนนี้ผมก็เก็บหมดแล้วเหลือ S13 อีกคันหนึ่งที่ยังเก็บไม่หมดนะครับ S14 ผมมีมาหลายคันแล้วยังขาด S13 อยู่นะครับอ่ะรถคันนี้นะครับผมบอกก่อนว่า นี่จัดแน่ขอบคุณครับพี่โต้ง S14 คันนี้นะครับเป็นนิสสัน S14 หน้าเหี่ยวผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถประมูลกงศูนย์ผมจะได้เล่มเร็วๆนี้นะครับเป็นรถของรุ่นพี่แต่เขาบอกว่าเป็นรถแท้รถแท้ซึ่งรถแท้บ้านเราเนี่ยโอกาสยากมากที่จะเป็นหน้าแท้หน้าเหี่ยวแบบนี้ เพราะส่วนใหญ่สยามกลการจะเป็นหน้าหมูครับ หน้าหมูก็จะเป็นตุ่นๆเหมือนพีเซียแต่อันนี้คือ S14 หน้าเหี่ยวนะครับรถที่จะออกบ้านเราก็จะมีAuto Image ครับแล้วก็ AIM Motorsport นะครับ ที่นำเข้ามาน่าจะเป็นสีบอล1คันที่ผมเคยได้มารถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานแต่ restore ใหม่ทั้งคันนะครับปิ้งกระดองทำใหม่หมดเลยแต่ยกเว้นทำห้องเครื่องไม่ได้ถึงกับปิ้งกระดองนะเหมือนเก็บสีใหม่รอบคันรถคันนี้ part นะครับ part เป็น QS รอบคันสเปค R ใครที่ดูเอ้ยมันสเปค R หรือเปล่าไม่ใช่ครับมันคือสเปค S นะครับแต่มีการตกแต่งเป็นสเปค R และพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับพร้อมชุดแต่งรอบคันที่มาพร้อมกับความสวยความจุดเด่นของมันก็คือใครที่ครอบครองของรถรุ่นนี้อยู่มันไม่เหมือนใครอ่ะเอางี้ดีกว่าคุณเปิดคุณขับไปงาน meeting อ่ะจะไม่ค่อยเจอหรอกคุณเจอแต่ S14 ไอ้ S15 S15 เจออะไรนะเจอ 200 SX หน้า S15 อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเจอแต่หน้าแบบนี้ทั้งนั้นเลยจะไม่มีรถเป็นแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับเป็น QS Spec ชุดแต่งรอบคันเดิมบางนางบวช body สวยไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ1คันนะครับตอนนี้ราคาไปล้านกว่าแล้วแต่วันนี้ผมจะขายแค่เพียง 999,000 บาทนะครับ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าเก็บนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง SR20 นะครับ DENA นะครับเป็นเครื่องหลังหักฝาขาว แรงม้าอยู่ที่ 140 กว่าแรงม้าเท่านั้นนะครับ แต่ขับขี่ผมบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 18 LS นะครับไอ้ LM DBS LM นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีทอง สเปคหลังเนี่ยออฟเซ็ตจะใหญ่กว่าด้านหน้า fitment จัดมาแบบเรียบร้อยหมดแล้วที่ KRR นะครับโช้ค Tein รถเก็บงานเนียนหมดแล้วทุกอย่างภายในผมอยากให้เห็นภายในจริงๆ แต่เดี๋ยวเราให้ซูมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้ดูความสวยของตัวรถนะครับ รถรุ่นนี้ผมไม่ต้องบรรยายเยอะครับ รถมันจะพูดแทนความรู้สึกของคนดูครับ ถ้าคุณได้ดูเห็นรูปได้ดูการขยับของตัวรถนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณขับคันนี้ไปงาน meeting แล้วไม่มีใครเดินมาดูรถคุณ ผมบอกเลยว่าไม่มีทาง รถคันนี้เป็นรถที่สวยจัดแบบสวยจริง ๆ เหมาะกับการขับไปแล้วเก็บสะสมนะครับ แชมป์หาพวก Supra มาบ้างตอนนี้หาไม่ได้เลยครับพี่หาไม่ได้จริง ๆ นะครับ หาไม่ได้จริง ๆ ตอนนี้ หาไม่ได้จริง ๆนะครับ มาเรามาดูกันต่อนะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนว่า ความนุ่มลึกของรถเนี่ยด้วยการที่แบบท่อของ RSR ด้วย แล้วตัวรถที่มันเดิมนะครับ เนี่ยใครจะไปรู้ว่ามันคือรถซิ่งนะครับ มันคือสามารถขับรถได้ในชีวิตประจำวัน ใครที่ดูรถอยู่นะครับ และไม่ซีเรียสเรื่องการซ่อมนะครับ คุณสามารถที่ซื้อรถแบบนี้ไปเก็บสะสมได้ ผมฟันธงให้เลยครับ คุณซื้อรถคันนี้ในราคา 999,000 บาท คุณใช้อีก 10 ปีแล้วสภาพแบบนี้ แม่งราคาเดิมแน่นอน ผมกล้าการันตีซื้อคืนนะครับ อีก 10 ปี คุณขับไปเลยนะ ถ้าผมยังอยู่ ถ้าผมยังมีปัญญาอยู่ ถ้าผมยังไม่เจ๊งนะ ยังมีปัญญาอยู่นะ ผมซื้อคืน 500,000 600,000 10 ปีคุณขาดทุนปีละ 50,000 แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ Civic FC อ่ะคุณขาดทุนเท่าไหร่นะครับ แต่คนก็จะเถียงผมว่าไอสัตว์มันต้องซ่อมนะ ถ้า FC ไอ FC อะไรพวกนี้มันไม่ซ่อม ก็นานาจิตตังครับ รถ body สวยภายในสวยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโล แต่เก็บ clean up หมดทุกอย่างแล้ว คอนโซลทำใหม่หมด จอ Pioneer สวยตรงรุ่นทุกอย่างครบหมดนะครับ ใครที่ดูอยู่มันเป็นรถที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์แอร์เย็นเพลงเพราะรับหญิงสาวกรี๊ดนะครับ ใครที่ชอบรถซิ่ง คันนี้บอกเลยว่ามันเป็นเหมือนไอดอลของรถสปอร์ตหนึ่งคันนะครับ เกือบมาดูไม่ทันนะครับ เกือบมาดูไม่ทัน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเร่งให้ดู เป็นไง ใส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 ผมบอกเลยว่า ใครที่ดูอยู่นะครับ รถคันนี้มี turbo timer ของเกรดี้ทำไมเขาถามว่าทำไมรถไม่เทอร์โบใส่ทำไมก็เป็นการ warm ให้เครื่องมันเย็นก่อนที่จะดับเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ขับมานานๆแล้วโอ้โหดับเลยไม่ใช่นะครับ รถแมคคาไลท์เนี่ยทำใหม่หมด พยายามเปลี่ยนใหม่เท่าที่รถที่มันจะมีแล้วอะหาที่มันใหม่ที่สุดเท่าที่จะมีแล้วนะครับ ก็มากดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกันใครที่ดูอยู่ฝากไปกดติดตามแฟนเพจแชมป์300 ด้วย เดี๋ยวจะมาประมูลพระวันนี้พระมาเยอะมากเป็น 10 องค์นะครับ เข้ามาสนับสนุนหน่อย เริ่มต้นที่0 บาท ขายได้เท่าไหร่เท่านั้นเขาเรียกนะประมูลได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ก็นิมนต์กันไปนะครับแต่ละองค์องค์ไหนโดนใจก็ นิมนต์เขากลับไปขึ้นคอแล้วกันใครที่ดูอยู่นิมนต์ไปสะสมนะครับมาหรือเช่าไปเอาไปบูชากันนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องสุดท้ายแล้วของรถ S14 คันนี้นะครับ S14 คันนี้เดี๋ยวเราจะมี One a Day with Nissan Sky Nissan Silvia S14 นะครับว่ารถซิ่งเกียวโต้แม่งใช้ได้จริงไหมนะครับแม่งใช้ได้จริงไหมนะครับเสียงดีครับพี่โต้งขอบคุณครับพี่โต้งให้จัดส่งเลยไหมครับ ให้จัดส่งเลยไหมพี่ รถไอ้นี่ครับรถมินิคูเปอร์เปิดประทุนครับอย่าลืมจะให้ผมมารีวิวใหม่พี่จะได้ขายคนอื่นนี่ขู่ด้วยขู่พี่เขาด้วยเดี๋ยวพี่ก็บอกกูไม่เอาแล้วซวยเลยนะครับ เราอยากให้ดูตรงนี้ครับแผ่นกรองความร้อนเดิมจากโรงงานไม่มีอีกแล้วรถคันนี้ปี96 96 2006 2016 30 กว่าปี ไม่ใช่20 กว่าปีไม่30 กว่าปี20 กว่าปีรถ body สวยครับขาวเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเป็นเครื่อง SR20 DE ฝาขาวหลังหัก145 แรงม้ารถสภาพเดิมๆเดี๋ยวเราจะการ clean up ให้หมดเก็บความสะอาดให้หมดนะครับทำความสะอาดล้างช่วงล่างให้หมดออกไปแบบเอี่ยมอ่องเลยเอี่ยมอ่องเลยนะครับถ้าประมูลพระคุณแชมป์ได้งานเลยจ้าขอบคุณครับผมว่าไม่แพงราคานี้ใช่คุณซื้อรถแบบนี้ 6-7 แสนคุณเก็บให้ได้แบบนี้ผมบอกเลยยากครับคุณต้องเสียเวลาในการเก็บด้วยโปรดทำความเข้าใจด้วยเราขายแพงแต่เรามีเหตุผลนะครับ เดี๋ยวดราม่ากันอีกก็สำหรับใครที่สนใจนะครับประมาณนี้กับรถยนต์บ้าๆบอๆแบบนี้ครับใครที่ชอบนะครับผมแนะนำนะครับรถรุ่นนี้ก็น่าเก็บในโรงรถรถรุ่นนี้คือรถเริ่มต้นของซุปเปอร์คาร์ในราคานี้ดีกว่าคุณซื้อมัสแตงนะครับหมายความว่ารูปลักษณ์นะผมไม่ได้บอกมัสแตงไม่ดีเดี๋ยวโดนด่าแต่ถ้าคุณซื้อรุ่นนี้ผมมั่นใจว่าจอดซุปเปอร์คาร์ได้สบายๆแน่นอนแล้วก็เป็นรถที่บ่งบอกความมีสไตล์ของคุณอู่ซ่อมไม่ว่าจะเป็นอู่เอกบูโน่ ช่างก๊อตมีอู่หลายอู่ที่ผมจะแนะนำให้เด่นชัยเยอะแยะไปหมดครับที่อู่ซ่อมรุ่นนี้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็สามารถหาอะไรใน eBay ได้เยอะแยะไปหมดคือหาได้ง่ายก็สำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองครับฝากโชว์รูมเล็กๆของ300 Garagelife Showroom ไว้เป็นช่องทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางเลือกครับสำหรับผมวันนี้ก็รบกวนทุกคนเข้าไปกดติดตามแชมป์300นะครับเข้า Facebook นะครับพิมพ์คำว่าแชมป์_300นะครับเข้าไปจะเจอแฟนเพจส่วนตัวของผมวันนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนเราจะมาประมูลพระกันการสนุกสนานเริ่มต้นที่0 บาทจบเท่าไหร่เท่านั้นผมก็จบเลยแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของ LINE แอดนะครับ @300_garagelife และเบอร์ call center 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 และ LINE Official อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับวันนี้ถ้าใครที่ดูอยู่ใน Facebook นะครับรบกวนไปติดตามช่อง Channel YouTube ผมด้วยเข้าไปที่ YouTube นะครับ search 300_garagelife ก็จะขึ้นนะครับแล้วเข้าไปติดตามพวกเราเรามี activity ต่างๆมี vlog ต่างๆนะครับเข้าไปติดตามชมพวกเราด้วยสนับสนุนพวกเราโดยการพิมพ์ #FC300 ในคอมเมนต์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งและกด See First ทุกช่องทางของพวกเราด้วยกดแจ้งเตือนทุกช่องทางของพวกเราด้วยคุณจะไม่พลาดการไลฟ์ Facebook ไม่มีการพูดคุยกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำรายการไลฟ์ Facebook อีกนะครับใครที่อยากให้มีรายการพูดเรื่องรถเดี๋ยวผมจะมานั่งพูดเรื่องรถให้สามารถโทรเข้ามาสอบถามเรื่องรถได้ตอบได้ตอบไม่ได้คือตอบไม่ได้ผมบอกเลยผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ใช่ ในหัวแบบบิงไบแบบรู้หมดทุกอย่างผมคือมนุษย์ที่มีสมองแค่ มีแค่สมองจดจำนะครับไม่ได้เป็นคอมพิวเตอร์แต่ถ้าคุณถามมาเราตอบได้เราตอบเลยครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับวันนี้ พอกันเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าหรือไลฟ์ Facebook หน้าฝากสนับสนุนผมด้วยเดี๋ยวเที่ยงคืนเจอกันครับกับเพจแชมป์300นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนพวกผมครับ